สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมังกร ลัคนามังกร แล้วก็ราศีมังกรค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าในเดือนกันยายนนี้ เออ ในสองสัปดาห์นี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ขอดู guideline นะคะ จากไพ่ Romance Angel กันก่อน โอ้ ใครเป็นคนโสดบ้างคะ หรือใครที่อยู่ในสถานสถานการณ์ที่ความรักของคุณ toxic มากๆนะคะ ทุกข์ทรมาน เอ่อ เหมือนกับว่า จะไปต่อไม่ไหวแล้ว โอ้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเนี่ย โอ้ ไม่ไหวแล้วจริงๆ อย่างเงี้ยค่ะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอรักครั้งใหม่นะ คนโสดนี่บอกได้เลย บอกลาความโสดได้เลย New Love ของคุณมาแล้วนะคะ รักครั้งนี้ โอ้โห จะทำให้คุณโรแมนติก มีความสุข ที่สุดเลยค่ะ เพื่อนๆชาวมังกร ไม่ธรรมดานะคะ ไกด์ไลน์ของเราคือ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ รักครั้งใหม่ อืม ใครที่อยู่ใน energy แบบว่า เออ รอคอยคนเก่าเมื่อไหร่เธอจะหวนกลับมา ฉันยังรอคอยเธออยู่เสมอเนี่ย อ่ะ บอกเตรียมบอกลาค่ะ เพราะรักครั้งใหม่ของคุณนั้น คือเนื้อคู่ของคุณค่ะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่สักทีแล้วนะ คนโสดนี่บอกเลยเลยว่ามีเฮ เฮแน่นอน คุณจะได้หายโสด อือหือ ช่วงนี้นะ คุณต้องบอกเลยนะว่าช่วงนี้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ดึงดูดนะ ดึงดูดความรัก มากมายเหลือเกินค่ะ ก็ไม่แปลกว่า อ่า ทำไมคุณถึงได้เจอกับความรักครั้งใหม่ แล้วก็รักครั้งใหม่นี้เป็นเนื้อคู่ของคุณด้วย เพราะช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมายนะคะ คุณดึงดูดอะ เรียกว่าคุณดึงดูด ดึงดูดรักแท้ ดึงดูดความรัก ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ นั่นแปลว่าในตอนนี้เพื่อนๆชาวมังกรเนี่ย บางคนเนี่ยคิดบวกมากๆเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก ฉันจะต้องได้เจอเนื้อคู่ ฉันจะต้องมีความรักครั้งใหม่ ฉันไม่มีทางที่จะต้องอยู่เป็นโสดโดดเดี่ยวตลอดไป นั่นแหละ ในเรื่องของความคิดของคุณก็เหมือนกันนะคะ เอ่อ ทำให้คุณเนี่ยได้ดึงดูดเนื้อคู่ของคุณเข้ามา และ เป็นรักแท้ของคุณด้วย โอเคไหม นี่คือ นี่คือไกด์ไลน์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวมังกรนะ ไปดูกันค่ะพลังงานของคุณจากไพ่ทาโร่นะคะ พลังงานของคุณเป็นไงบ้างไหนดูสิ ความรักของคุณ โอ้ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญ มิน่าล่ะสามดาบ <laughs> นะคะมิน่าล่ะถึงรู้สึกว่าทำไมถึงไพ่ถึงออกมาบอกว่าคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ เพราะว่าบางคนเนี่ยกำลังเจ็บปวดอยู่นี่เอง ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ ไพ่สิบดาบโอ้ อะโอเคค่ะใครที่กำลังรู้สึกว่า คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะว่า เวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งอะเราจะรู้สึกว่าเขามีคุณค่ากับเรามากๆ เขาคือหนึ่งเดียวของเราเขาคือสุดดวงใจที่เราปรารถนาถ้าเรา ถ้า เอ่อเขา ออกจากชีวิตของเราไปเราจะทำใจไม่ได้ถ้าไม่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตของของเราเราก็จะไม่สามารถที่จะรักใครได้อีกเอออะไรประมาณนั้นเนาะเราบางทีคุณเองก็อาจจะคิดกับตัวคุณแบบนั้นเหมือนกันเนาะ อ่ะทีนี้เนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของความคิดละตอนนี้จะอยู่หรือจะไปอยู่จะคุ้มค่าไหม อ่าหรือถ้าไปจะดีกว่ามันเป็นเรื่องที่คุณจะต้อง คิด หาทางออกให้กับตัวเองนะเพื่อนๆชาวมังกร ทีนี้ในความรู้สึกของคุณที่เราพูดไปเมื่อกี้นี่แหละว่าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังจะปล่อยให้ใครบางคนที่คุณรักมากมายมีค่าที่สุดในชีวิตของคุณเนี่ยหลุดลอยออกจากชีวิตของคุณไป อ่าในความรู้สึกอะโอเคในความรู้สึกของคุณนะเขามีค่าเขาเป็นหนึ่งเดียวเขาเป็นรักแท้เขาเป็นความโชคดีที่สุดของคุณซึ่งมันมีความอาจจะมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับเขามากมายแต่ในปัจจุบันเนี้ยเขาทำให้คุณเจ็บปวด สามดาบนะหักอกหักใจเทคุณแทงข้างหลังคุณไม่ได้สนใจใยดีคุณเลยเขาอาจจะไป มีความรักครั้งใหม่เขาอาจจะไปเจออะไรที่ดีในชีวิตของเขาเจอคนอุปถัมภ์ของเขาหรืออะไรเขาก็แล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่ามีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม เขาก็เลยตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณไปก็เป็นไปได้นะเพราะคุณได้ไพ่เจ็ดดาบเอ้ยไม่ใช่ขอโทษนะคะคุณได้ไพ่สิบดาบอะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็นและตอนนี้วิญญาณคุณก็ได้ออกจากร่างไปเรียบร้อยแล้ว พอวิญญาณเนี่ยหลุดลอยออกจากร่าง ก็สามารถที่จะล่องลอยนะคะไปในทุกๆที่เอาเป็นว่า โอเคไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจบแล้วคุณเจ็บแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้คุณกำลังได้รับอิสระ ในชีวิตของคุณอีกด้านหนึ่งนะคุณ คุณต้องมองถึงความอิสระที่คุณได้รับมาด้วย เพราะว่าคุณกำลังได้เจออะไรคะเจอรักแท้เจอ new love ของคุณเจอรักแท้ด้วยรักครั้งใหม่ด้วยเจอเนื้อคู่ของคุณด้วยโอเคเนาะ ถือซะว่าการเจ็บปวดครั้งนี้มันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น หรืออาจจะถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เจอใครคนหนึ่งของคุณสักทีหนึ่งที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆนะคะ ไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ โอ้ไพ่อัศวินไม้นะคะ ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่ The Magus แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบ อืม ตอนนี้คุณต้องมองไปข้างหน้าได้แล้วนะเพื่อนๆชาวมังกร ใครที่กำลังรู้สึกว่า ชีวิตนี้คงรักใครไม่ได้อีกแล้วเนี่ย ไม่จริง มันไม่มีอยู่จริงนะ มันไม่มีอยู่จริง ขอให้คุณได้รู้เถอะว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอกกับคำที่ว่า รักใครไม่ได้อีกแล้ว วันหนึ่งวันใด ความเจ็บปวดเนี่ย เวลาการเวลาเนี่ย มันจะช่วยทำให้ความรู้สึกของคุณมันดีขึ้น วันหนึ่งเมื่อแผลคุณหายเจ็บ เมื่อแผลคุณหายสนิทแล้วเนี่ย เอานะ คุณก็จะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ เดี๋ยวคุณก็สามารถที่จะรักใคร ได้อีก มันไม่มีใครดีที่สุดหรอก มันจะต้องมีที่ดีกว่าอีกนะคะ โอเคไหม เนาะ ตอนนี้คุณต้องมอง อ่า ต้องมองอนาคตแล้วนะ มองไปไกลๆเลยในอนาคตของคุณ คุณอาจจะได้เจอกับชาว อ่า ชาวลัคนาเมษ ลัคนาพิจิก ลัคนากุม ลัคนาสิงห์ นะคะ ประมาณนี้ในอนาคตของคุณนะ อาจจะเข้ามาเป็นเนี่ยค่ะ เป็น True Love ของคุณ เป็น New Love ของคุณแหละ อืม ตอนนี้เนี่ยเปิดพลังงานตัวเองให้เต็มที่ เคลียร์พลังงานตัวเอง ไปต่อ พอแค่นี้แหละ แล้วก็ไปต่อ ถ้า ถ้าคุณกำลังคิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ไพ่ใบนี้ตอบว่าไปต่อค่ะ ไปต่อกับชีวิตของคุณนะ อะไรที่ พอแค่นี้จงพอ แต่คุณต้องไปต่อกับชีวิตของคุณ สร้างกำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับตัวเอง พร้อมที่จะก้าวไปต่อ ชีวิตของคุณนั้นยังมีทางเลือกมากมาย ถ้าคุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะ คุณจะมีทางเลือกในชีวิตมากมายเลย คุณจะได้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นรักแท้ของคุณดั่งปาฏิหาริย์เลยนะ คุณจะได้เจอคนที่มีเสน่ห์ เก่งในทุกๆเรื่อง เป็นคนที่มีเซนส์ มีความสามารถ เป็นคนที่คุณเนี่ยจะ รู้สึก ตกหลุมรัก ต้องมนต์สะกด คำว่าชีวิตนี้ฉันรักใครไม่ได้แล้ว มันจะไม่มีคำนั้นอยู่ในความรู้สึกของคุณเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณบอกว่าโอ้คุณจะรักเขามากมายสักแค่ไหน แต่สิ่งที่คุณได้รับนั้นคือเจ็ดดาบ การหักหลัง การหลอกลวง การทำร้ายคุณ แทงข้างหลังคุณ คุณคิดว่าคุณยังเจ็บไม่พออีกหรือนะเพื่อนๆชาวมังกร อืม ไปดูพลังงานความรักครั้งใหม่ของคุณซิจะเป็นอย่างไรบ้าง เปิดเป็นแนวทางให้คุณนะ เปิดเป็นแนวทางให้คุณค่ะ สามไม้เท้านะคะ อนาคตที่ สวยงาม Hermit สิบเหรียญนะคะ สี่ถ้วย แล้วก็จะเป็นไพ่พระ พลังงานความรักของคุณในอนาคตใช่ไหม ไม่ว่าคุณเนี่ยจะ เรียกว่า คุณเป็นคนที่ ถ้าคุณจินตนาการสิ่งใดไว้นะว่าคุณอยากจะได้ความรักแบบไหน เขาจะเป็นในจินตนาการของคุณ จริงๆ คุณอยากจะได้รักที่ใครบางคนที่ซื่อสัตย์กับคุณ ชัดเจนกับคุณ แต่งงานกับคุณ อ่า คือเหมือนกับรักกันด้วยความจริงใจ ถ้าคุณปรารถนาสิ่งนั้นคุณจะได้ คุณจะได้มันมา เพราะคุณกำลังจะได้เจอกับรักแท้ของคุณใช่ไหม และเขาคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าทำบุญร่วมกันกับคุณมาด้วย อ่า มีพลังงานของ มีพลังงานของลัคนากันราศีกันและพฤษเอ่อ แล้วก็พฤษภนะคะ แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร อ่ะ ราศีเดียวกับคุณด้วย ลัคนาเดียวกับคุณด้วยก็เป็นไปได้ เป็นคนที่มีอายุมากกว่า เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถระดับครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นหมอ อาจจะเป็น เอ่อ นักวิชาการ เป็นด็อกเตอร์ เป็นครูบาอาจารย์ ที่มีเรียกว่าความรู้ในระดับแบบเป็นอาจารย์สอนละ เอ่อ จะบอกยังไง เป็นคนที่มีความรู้สูงสูงสุดเลยอะ ความรู้สูงสุดเลย จะเป็นผู้บริหาร เป็นผู้อำนวยการอะไรก็ว่ากันไปนะคะ หรือคนนี้อาจจะเป็นหมอดูก็ได้ แต่เป็นหมอดูที่แบบมีความรู้ความสามารถเข้าระดับจิตวิญญาณ เป็นผู้ทรงศีล เป็นผู้ปฏิบัติ แต่ไม่ได้มาทางแบบปฏิบัติแบบเหมือนกับไม่สามารถที่จะมีคู่ได้นะ ก็เป็นคนคนหนึ่งที่แบบ อ่า เขาเรียกว่าก็ยังสามารถที่จะมีคู่ได้ อยู่ในทั้งสายธรรม แล้วก็สาย ทั้งธรรมทางธรรมแล้วก็ทางโลกนะคะ ไม่ได้ปลีกวิเวกที่จะไป เอ่อ เหมือนกับ ไปเป็นนักปฏิบัติเลยซะทีเดียวที่แบบตัดขาดจากโลกภายนอกไม่ใช่นะคะ แล้วคุณก็ได้ไพ่สิบเหรียญด้วย เขาคนนี้เนี่ย เป็นคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วก็มาสนับสนุนกันและกันดวงนะคะ ในดวงในเรื่องของดวงชะตา อ่า ส่งผลในเรื่องของการเงินการทองฐานะชีวิตความเป็นอยู่ มันมีความสุขอะ คือก่อนหน้านี้นะ เอาจริงๆนะคนเราอะ ถ้ามีเรื่องของความรักนะ เข้ามากระทบ กับจิตใจเนี่ย เข้ามากระทบจิตใจ มันก็กระทบไปหมดทั้งหน้าที่การงาน ธุรกิจ การเงิน ทุกอย่างมันไม่มีกระจิกกระใจที่จะทำเนี่ย มันส่งผลหมดเลย แต่ถ้าคุณมีความรักที่ดี โอเคไหม ถ้าคุณมีความรักที่ดี โอ้ อ่า หัวใจของคุณสดชื่นแจ่มใส เห็นไหม อ่ะ คุณก็จะดึงดูดนะ พลังงานของคุณเนี่ย เป็นพลังงานของ เนี่ยค่ะ การดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เมื่อคุณได้เจอ True Love ของคุณ เจอ New Love เจอ Soulmate ของคุณเนี่ย รักแท้ของคุณเนี่ย คุณก็จะมีความสุข การเงินการทองธุรกิจการงานก็จะดี ความรักก็เป็นสีชมพู โอ้ยเงินทองหลั่งไหล ใช้ชีวิตด้วยความสบายอกด้วยความสบายใจ เห็นไหม สุดท้ายแล้วคุณก็ลืมอดีต คุณก็ลืมความเจ็บปวด แล้วก็การที่คุณบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะรักใครได้เท่าเขาเนี่ย มันก็ไม่มีอยู่จริงจริงๆ ไพ่สี่ถ้วยออกมาทำไม ไพ่สี่ถ้วยออกมาบอกว่า อืม มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องบอกกับตัวเองว่า คุณได้พักผ่อนสักทีหนึ่ง คุณได้โล่งใจกับความรักสักทีหนึ่ง คุณหายเหนื่อยแล้วนะ คุณจะเก็บ คุณจะกอด คุณจะไม่มีวันปล่อยให้ความรักครั้งนี้หลุดลอยไปจากชีวิตของคุณเลย คุณจะดูแลความรักครั้งนี้เป็นอย่างดี คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกไม่ต้องเครียด รู้สึกว่าคุณจะรู้สึกได้เลยว่า คุณจะไม่เจ็บปวดกับความรักอีกแล้ว เพราะคุณได้เจอคนที่ศีลเสมอกันกับคุณ คุณได้เจอคนที่ใช่ คนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นส่งมาให้กับคุณนะคะ เพื่อนๆชาวมังกร อืม ขอดูไพ่ สำหรับนี้นิดนึงนะคะ ไพ่อยากจะบอก อยากจะแนะนำ หรืออยากจะให้อะไรบอกอะไรกับคุณบ้าง สำหรับเพื่อนๆชาวมังกรนะคะ ความรักของคุณ โอ้ย คุณได้ไพ่ คนที่เข้าใจกันและกันอย่างลึกซึ้ง เกิดมาเป็นคู่กันร่วม เรียกว่าเกิดมาเจอกันเนี่ยในทุกๆชาติไหม ทำบุญร่วมกันมาสั่งสมร่วมกันมาอยู่บนพื้นฐานของความสุขความสบายใจ อยู่ด้วยกันนะคะ ปรึกษาหารือกันอะไรกันเป็นที่ปรึกษาที่ดี เพราะว่าเขาเนี่ยมีพลังงานของครูบาอาจารย์เนาะ เวลาที่คุณได้อยู่ในชีวิตของเขาเนี่ยคุณก็จะรู้สึกอบอุ่น มีที่ปรึกษาที่ดี โอ้ มีความสุขอ่ะ มันเป็นดูสิ เหมือนกับดอกบัวเนี่ยรองรับระหว่างคุณกับเขาเลยนะ เหมือนกับว่าโอ้ได้เจอแบบคู่แท้เนี่ย คู่แบบที่แบบ อืม ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ <laughs> มันเป็นพลังงานที่คุณสัมผัสได้อะ สัมผัสได้จากการที่คุณทั้งสองคนนั่งอยู่ตรงจุดนี้ คุณจะมีความสุขขนาดไหนนะ เพื่อนๆชาวมังกร ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำกับให้คุณได้รู้ก็คือ คุณต้องเคลียร์พลังงานของคุณได้แล้วนะคะ โอเค เรื่องของคนโสดเนี่ยคงจะไม่มีปัญหาหรอก คุณอาจจะโสดมานาน แต่ว่าอาจจะลืมนะความเจ็บปวดอะไรไปหมดแล้ว คุณก็อาจจะรอเนื้อคู่ของคุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณเคลียร์ energy ของคุณได้แล้วว่า ถ้าคุณได้เจอเนื้อคู่ของคุณแล้วคุณจะทำยังไง คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง คุณจะต้องเตรียมตัวยังไง เคลียร์พลังงานนะคะ การต้อนรับเนื้อคู่ของคุณได้แล้วนะ หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังเจ็บปวดอกหักผิดหวังเสียใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้ตอนนี้คุณเคลียร์พลังงานของคุณเลย เพราะคุณจะได้เจอคนที่พระส่งมาให้คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณ พระเจ้าส่งมาให้คุณนะคะ เนื้อคู่ของคุณแหละ ขอให้เชื่อใน เซนส์ของคุณ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในปัญญาสติปัญญาของคุณ จริงๆ คุณต้องเชื่อว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณต้องมั่นใจว่าคุณจะต้องเจอความรักที่ดี จะต้องมีใครสักคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเป็นรักแท้ของคุณ ขอให้คุณจงเชื่อมั่นในสิ่งสิ่งนั้นในตัวของคุณ เพราะคุณจะได้เจอจริงๆค่ะ ภายในสองสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งดีๆ หรืออะไรๆนะคะ ปาฏิหาริย์ใดๆก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ เพื่อนๆชาวมังกร สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ